สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะพามาชมคอนเสิร์ต วันนี้พาครอบครัวมาดูคอนเสิร์ตที่ยารีนาปางนะคะ พาหลานๆลูกๆหลานๆเราก็ได้มาซื้อตั๋วกันตรงนี้นะคะ และนี่ประตูทางเข้า ตอนนี้ก็คนไม่ค่อยเยอะเพราะว่า เรามาก่อน เรามา ตอน 5 โมงเย็น คอนเสิร์ตก็น่าจะแสดงแบบทุ่มหนึ่งอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเราต้องไปหาที่นั่งก่อน เพราะ ซื้อตั๋วแบบ เอาไอ้ไม่ใช่ VIP เนาะแบบนั่งข้างๆต้องไปหาที่นั่ง ข้างหน้ามาก่อนก็ได้นั่งก่อนมาหลังก็ได้นั่งหลัง เพราะว่ามันไม่ใช่เก้าอี้เนาะมันเป็นแบบลาน เนี่ยหน้า ยารีนาแล้วก็ทางเดินก็จะมี ขายของกัน
หลักแรก
ตามทางเดิน คนยังไม่ค่อยเยอะ นี่มีครอบครัวเราลูกๆหลานๆพามาดูคอนเสิร์ต วันนี้ก็มี หลายท่าน บิ๊กสุรินทร์
มือนะฮะมีเครื่องดื่มเย็นๆชื่นใจเครื่องดื่มชูกำลังมากมายฮะเลือกดื่มได้
ลำไย ไหทองคำ เม็ก
ความต้องการ
อภิสิทธิ์ บุ๊ก
กินแรกๆเป็น
อะไรไม่รู้ ไม่ค่อยรู้จัก บุ๊กรู้จักแต่ชื่อบุ๊ก แต่ว่าคลิปนี้ก็จะไม่มีคลิปน้องลำไยเนาะ เพราะว่ามัน ติดลิขสิทธิ์เยอะก็เลยตัดออก ก็เลยมีแต่บุ๊กกับ บิ๊กสุรินทร์บุ๊ก สุภการบุ๊กสุภการนี่ทางเข้า ถ่ายตอนที่ไม่มีคน นี่ก็ตรงลานที่เขาจัด คริสต์มาสนี่ก็ จะมีร้านขายของลูกชิ้นลูกอะไรเยอะ ร้านค้าเยอะ ก็เป็นครั้งแรกเนาะ เป็นครั้งแรกที่พามาแบบ ลูกๆหลานๆมาดูคอนเสิร์ต ก็นี่ประตูทางเข้า ก็จะมีบัตร เขาให้คล้องแขนเนาะ แขนไว้นี่ค่อยมีคนหรอกค่ะตอนนี้ แต่ว่า ดึกๆหน่อยแล้วเราจะไปดูว่าจะมีคนเยอะแค่ไหน สองสาวนี่ เด็กไม่ต้องซื้อตั๋วนะคะ ตั๋วมีแต่ ผู้ใหญ่ก็200ถ้าหน้างานนี่จะ300แต่เราซื้อในเน็ตก็เลย200คนละ200
ถ่ายรูปตุ๊กบ้านถ่ายรูปได้
นี่ ก็กำลังผูก
ถ่ายรูป
บัตรกัน เพราะเผื่อว่าเข้าออกเราก็จะได้ มียืนยันเนาะ
ไม่ใช่ของหนูไม่ต้อง
มียืนยันให้ เขาว่าเราซื้อบัตรเข้าแล้วนี่ทางเข้านี่
ถ่ายแล้ว
ไปแล้วก็มีคนถ่ายรูปน่าจะเป็น
เขาถ่ายให้เราเดินเข้าไปไง
ทางช่องทาง ยาริน่าแล้วมั้ง ตากล้องทางเพจยาริน่านี่มาแล้วลานกว้างมาก นี่ เห็นไหมคนยังไม่มาแต่เรามาก่อน เรามาก่อน
แน่
ลานกว้างมากและจะมีบอลลูน
เล็ดอยากได้ไหมเนี่ย
มีรถเก่าๆโชว์ ทางเข้า มีหุ่นยนต์ด้วยนะยาริน่าปาร์คนี่ก็จะมีหุ่นยนต์อยู่ข้างหน้า คลิปที่แล้วเราก็ มาเที่ยวบ่อยเพราะว่าใกล้บ้าน แต่ว่าคอนเสิร์ตนี่เขาจะจัด ปีละครั้งมั้งเห็นเขาพูดว่าเขาจะจัดปีละครั้ง มีบอลลูนยักษ์ให้ชมด้วย ลานกว้างมาก ก็ เดี๋ยวเราคอยดูว่าจะมีคนมาเยอะนะน่าจะเยอะอยู่นะเพราะว่า แถวบ้านเรานี่ไม่ค่อยมีคอนเสิร์ตสักเท่าไหร่
มันย้อนแสงสวยนะเนี่ยย้อนแสง
เพราะว่าไม่ค่อยมี ใคร นอกจาก ในเมืองเนาะอันนี้มันไกลเมืองไกลเมืองไม่ค่อยมีใครมาจัดสักเท่าไหร่ เราไป รอดูกันวิวสวยมากตะวันตกดิน มันเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะช่วงนี้ก็หนาวหนาวหนาวมากอยู่นะแถวบ้านเราปีก่อนนี่ไม่ค่อยหนาวแต่ปีนี้หนาวมาก ตะวันใกล้จะตกดินแล้วร้านค้าก็เยอะพอสมควรข้างใน ก็มีขายแต่ส่วนมากเขาจะ มีแต่ลูกชิ้นเนาะลูกชิ้น ก็ ประตูเขาเรียกอะไร ที่กั้นก็แน่นหนา ปลอดภัยอยู่เพราะว่าเขาจัด แบบว่า จัดเหมือนคล้ายๆส่วนตัวของเขาเนาะเป็น
แล้วตรงนั้นล่ะ ช่าง
ร้านอาหาร
ไกลตรงนี้
กึ่งๆร้านอาหารกึ่งๆคาเฟ่หรืออะไรประมาณนี้แหละ เหมือนบ้านสวนหรืออะไรแหละ นี่เวที
แค่ถ้าตรอเบียด
ยังไม่เปิด
แล้วแต่
เวทีนี่ใหญ่มากเหมือนกัน ก็เรามาก็ยังไม่มีคนนะเราต้องหาที่นั่งแต่ว่ามีคนมาก่อนเราก็มีเขาจับจองที่นั่ง
แล้วแต่
นี่เริ่มแล้วเดี๋ยว เราไปรอชมกันเลยนะคะ
ดูสักครา อยากให้มาเที่ยวชมสุรินทร์ดูสักครา จะลั่นปากร้องว่าเมืองช้างสุดแดลา โอ้ สไลเมียง นั่นแหละเป็นสำเนียงออกเสียงว่าฉันรักเธอ
มันไกล
ภาษาพูดว่าสไลน้องเออ ก็แปลว่าเธอรักไอ้หนุ่มสุรินทร์ สไลเมียง นั่นแหละเป็นสำเนียงออกเสียงว่าฉันรักเธอ ที่จะสอนภาษาไอ้พูดว่าสไลน้องเออ ก็แปลว่าเธอรักไอ้หนุ่มสุรินทร์ ก็แปลว่าเธอ รักไอ้หนุ่มสุรินทร์ ขอเสียงพี่น้องชาวสุรินทร์บ้านเราหน่อยเร็ว สวัสดีทุกท่านนะครับ ไปอยู่กับนักร้องอีกท่านครับ เพราะว่ามาสุรินทร์ต้องกินสุรา ความรักที่เคยมีมา ทุกวันเวลา เพิ่งกินหา มีอีกเพลงช้าหนึ่งครับ ขออนุญาตฝากน้องชาย
เปลี่ยนสไตล์หน่อย เปลี่ยนสไตล์หน่อยแล้วกัน เชิญน้องอุ้มแล้วกันรอบนี้ครับผม พีรพัฒน์ สายลมแสงแดดของพ่อ ถูกต้องครับ